สวัสดีค่ะทุกคนแม่ของน้องเอวาและพี่คูเปอร์หมาพิทบูนะ คลิปนี้ก็จะมาตอบกับคอมเมนต์นี้ค่ะ ช่วยแนะนำการทำประกันสัตว์เลี้ยงหน่อย ในคลิปนี้นะคะก็จะบอกเลยว่าทำประกันสัตว์เลี้ยงดีไหมทำแล้วคุ้มครองอะไรบ้าง ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์จากบริษัทประกันใดๆทั้งสิ้นค่ะ เริ่มเลย แม่เลือกที่จะทำประกันกับบริษัททิพยประกันภัยนะคะ เพราะว่าสมัครง่ายเคลมง่ายค่ะ แผนที่ทำให้พี่เปิ้ลนะคะ ก็จะเป็นอุบัติเหตุและสุขภาพไซส์ M ค่ะ 2,810 บาทต่อปี คุ้มครองค่ารักษาอุบัติเหตุ 5,000 บาทต่อครั้ง ค่ารักษาจากการเจ็บป่วย 3,000 บาทต่อครั้งสูงสุด 15,000 บาทต่อปี ค่าวัคซีนป้องกันโรค 500 บาท ค่าฝากเลี้ยง 500 บาทค่ะ แล้วก็คุ้มครองถึงทรัพย์สินบุคคลภายนอก แล้วก็การบาดเจ็บบุคคลภายนอก กรณีสูญหาย แล้วก็ค่าจัดงานศพด้วยนะคะสำหรับแม่นะ แม่ว่าทำแล้วมันคุ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องไปหาหมอแต่ละครั้งเนี่ยก็หลักพันเลยนะสำหรับใครที่อยากทำประกันสัตว์เลี้ยงแต่อยากที่จะประหยัดงบนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปเลย เพราะว่าบริษัททิพยประกันภัยเนี่ยนะคะเขาจัดทำแผนหลายแผนมากเลยค่ะ เริ่มที่จากแผนนี้เลยนะคะจะเป็นประกันอุบัติเหตุไซส์ XS นะคะ เริ่มที่ 500 บาทต่อปี ต่อมาก็จะเป็นแผนประกันอุบัติเหตุและสุขภาพไซส์ S นะคะ 1,820 บาทต่อปี ต่อด้วยแผนอุบัติเหตุและสุขภาพไซส์ M นะคะไซส์ที่แม่ทำให้พี่เปอร์นั่นเองก็คือ 2,810 บาทต่อปีรายละเอียดก็ตามที่แม่ได้กล่าวต้นคลิปเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแผนอุบัติเหตุและสุขภาพไซส์ L ค่ะ 4,280 บาทต่อปี และแผนสุดท้ายนะคะ อุบัติเหตุและสุขภาพไซส์ XL ค่ะ 8,740 บาทต่อปี ซึ่งรายละเอียดของแต่ละแผนก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ทั้งความคุ้มครองแล้วก็วงเงินที่จะรักษา ถ้าใครสนใจที่จะทำประกันให้สัตว์เลี้ยงนะคะ ก็เข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยในเว็บไซต์ของทิพยประกันภัยค่ะ ในนั้นก็มีรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ ค้นไปใน Google เลยค่ะว่าทำประกันสัตว์เลี้ยงของทิพยประกันภัย